ไปกับ
ปกติก็อยากไว้อยู่นั่นแหละ
อืมไว้กันแล้วเฮาก็จังอันนั้นไปก็ได้จังหามไปก็ได้เฮาอยากไว้หม้องใดจังหามไป เพิ่นนำมาส่งแล้วเพิ่นก็ เอาให้เฮาซำนี้แหละ เออเออแล้วจังยกไปต่อก็ได้นี่ วงใหญ่มันนี่ อืม หาเอาไว้นี่ก็ได้บัดสร้างเพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็เอาไปเองเพิ่น อ่ะไม่มันขาดบัดว่า ตามเคยนับนะพอดีอยู่
แล้วนับพอดีแม่นบ่
<laughs> แม่นบ่เจ้านับมันสิขาดว่ะ
เจ็ด
เออ
โดยน้องหมวยก็ขอขอบบุญขอบคุณทั้งพ่อสมศักดิ์ทั้งอเมริกาหลายเด้อ น้องหมวยก็ดีใจหลาย
สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะมาพ้อกันอีกแล้ว กับซ่องสาวบุญมาบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้ออ่ะมาพ้อกันมื้อนี้ก็เปิดคลิปอยู่ทางเฮือนน้องเมย์นี่แหละผู้ทางลูกสาวก็ เอ
โดยสบายด
อ เด้อมื้อนี้ลูกชายบ่มามื้อนี้เสียลูกสาวไปเป็นมือกล้องให้มื้อนี้
ี
สิไปทางเฮือนน้องมวยมื้อนี้เฮาสั่งพงกบพี่น้องเอ้ยพุ่นแหละเข้าไปถ่าก่อนอยู่ทางเฮือนน้องมวยไปบ่ล่ะ ไปเป็นมือกล้องให้แม่เด้อ เดี๋ยวเฮาก็สิไปทางพุ่นนี่ทางเบาสีเพิ่นมาได้มื้อนี้ผู้ ว้าเตอนั่งอยู่ไกลแท้อันนี้ เห็นอยู่มุมหุยอยู่ <laughs> ฮะอ่ะมื้อนี้ก็ อ่ะเดี๋ยวทางเพิ่นกำลังมาอยู่ซั่นเนาะ ลงมันบ่จักทางมาแล้วว่ะ พี่อ่ะก่อนอื่นเนาะ เดี๋ยวเพิ่นสิมาฮอดทางเฮาก็ขอบบุญขอบคุณไปทางอ้ายสมศักดิ์เนาะที่ให้ทางสะบุญเป็นสะพานบุญให้มื้อนี้ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้ออ้ายเด้อเนาะตอนนี้เพิ่นกำลังมาให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนทั้งครอบครัวของอ้ายเนาะที่เมตตาสงสารทั้งน้องมวย มื้อนี้เพิ่นกำลังสิมาส่งแล้วตอนนี้เฮาก็มารอถ่าอยู่ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังมาอยู่โอ้รถมาแล้ว อ่า รถมาแล้วรถมาแล้วยังไง พี่แห่ทรายเตรียมพร้อม เรื่องของ บล็อกเตรียมพร้อม สร้างกับผู้และหลังสงกรานต์เพิ่นว่าเนาะ โอ้มาแล้วมาแล้วโอ้โอ้ตัว เพิ่นมาส่ง อืม มาแล้วมาแล้ว พี่เข้ามาพี่เด้อ เออโหเข้ามาเลย เข้ามาเข้ามา ว้าวพี่ เรียบร้อยเป็นยังไง อืมอืม อืม อืมอืม โอ้ บ่เจอดิเจอแล้วบ่บัดนี้
อยู่แล้วโอ้ยเขายังงงเขาคิดยังคิดว่า
เจอแล้ว
อยู่ในอัน แถวอันใกล้ๆฮะ
อืม ก็ไปเบิดทุกที่แหละเนาะ
เขาก็บอกเขาคิดเขาเข้าใจว่าเออ
โอ้ยเราเคยมาส่งไม้อยู่
แถวอยู่แถวจอมแจ้งเนาะ
นะเราเคยมาส่งไม้อยู่
เออก็มาส่งเขา
<laughs> ลืมดิ ลืมมอง
เริ่มมาลืมเขา
อืมเอาบ่มอดว่ารถน่ะเห็นว่าน้ำมันถือก็ได้ เออโห ก็ ป้าตัวมาฮอดเป็นที่เรียบร้อย ป้าตัวอากาศ
นำเจียวให้ทำแอมแอมัดเอ
คือบอกมาได้หลายนี่
เจ้าแล้วใครกินนี่นะลืมหรือเปล่า
บ่ข่อยบ่จะเอาให้ ป้าแต่
เออ
และเอามาไว้ในพี่
หนาวลงนะ
โอ้โหมันเห็ด พี่ไว้ข้างนี้ก็ได้ไว้ โอ้โตโห แบกขึ้นแบบนั่นเลยเท่ๆเลย
โอ้มื้อเช้ามาโอ้
ค่อยๆแล้วมันสิแตะ คายแล้วมันเอามาไว้มันก็มีหลังคาแล้วเนาะ มันยังก็เมื่อบ้านโคกแล้วใช่ป่ะ
บ่ว่าเจ้านะ
อ๋อไปแล้วข่อยกับไปสั่งแล้วข่อยก็มาพี่แล้วเนาะ
โอ้
กับผู้นึงกว่ามาขึ้นถ่ายอยู่เทิงพี่
โอ้ยง่วงนอนเลย
<laughs>
ไปเมื่อคืนนี้แจ้งสองคืนนี้แจ้ง
ไปใช้
มาแล้ว
ไปหาเลาะอ้าวอย่าแล้วแนวนี้ ไปหาเลาะว่าสิว่าเมื่อย
เอ๊ะ
อ่าสาม
สามร้อยอยากได้สามร้อยโอ้ยผมบ่ลงจะลดครับยากครับ
เออแม่นก็ว่าคันบ่นั่นก็เอามาให้เด้อ
มันพ่อแล้วบ่รู้สามร้อย ถามมื้อนั่น
อืม อืม อืมมาเลยเจ้าของเฮือน
เจ้าของเงินมานะ
แม่น หกวง แต่ได้ใส่เอาอันใหญ่มาให้ข่อยบ่พออีกพอแห้งแล้วเจ้าสิได้กลับคืนไปเอา
เด้ผู้ เจ้าที่เป็นเจ้าของเฮือนจะจ่ายเงิน
ข่อยแลบเป็นผู้จ่ายเงิน
ก็เมื่อยเลยคือเมื่อยไว้
อืม เอ้า อืม อืมเอาเอา
เออ ว่าเอาพี่ลงมาพี่
มามาผู้มาแล้วเจ้าของเฮือนเพิ่น โอ้โดยโดย อ้าวขึ้นทางใดก็ได้คะแนนอย่าพลาด เออทางลูกสาวคนนั้นก็ได้ โดยสบายดีล่ะขึ้นมาขึ้นมา
น้องเมย์เอ้า
เออละเศร้าเลยเด้
เจ้าแหละ
เศร้าแล้ว เออผู้ไปเล่นน้ำโมผู้นั่งอยู่เตียงพุ่นลูก
รถไปรถเจ้าว่านะ
รถข่อยนี่แหละ
โอ้
รถข่อยก็ข่อยละบ้าได้ขี่เจ้าก็ได้ <laughs> อืม อ่า เรียบร้อยเรียบร้อย โอ้โอ้โอ้ เนี่ยก็คือเอาไปคนละหม่องเจ้าก็ได้พากันควงไว้อยู่
บ่คนละ
อืม อืม <laughs> ไปกับ
ปกติก็อยากว่าอยู่นั่นแหละ
อืมไว้กันแล้วเฮาก็จังอันนั้นไปก็ได้จังหามไปก็ได้เฮาอยากไว้หม่องใดยังหามไป เพิ่นน่ะมาส่งแล้วเพิ่นก็ เอาให้เฮาซำนี้แหละ เออเออแล้วจังยกไปต่อก็ได้นี่ วงใหญ่มันนี่
เดี๋ยวว่า
อืม หาไว้นี่ก็ได้บ่สร้างเพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็เอาไปเองเพิ่น มาจับน้ำเพิ่นพี่กันเจ้าอยากนั่นได้บ่ ครบอยู่บ่นี่ ตัววงยืนห้า ตัวนั่นหนึ่ง ยังบล็อกแก้วนี่ ไปซื้ออยู่ตลาดหลักแปดนี่บ่ เอ จับซอยป่ะอ่า อ่าเออตัว เรียบร้อยเรียบร้อย นับดูแม่มวย ครบบ่ห้าอันหกอันนั่นไง
ครบพอดีเลยเพิ่นเอาขึ้นมา
เออครบพอดีเลย
ลืมมามาเฟื่อให้
คือบอกว่าเติมแน่
เอามาเติมจะพงหนึ่งเด้อ เอามาเติมตัวมันแตกกันแล้ววะ
<laughs>
เอาแล้วว่าสิขอตื่มอยู่นี่
<laughs> มันอันนั้นมันขึ้นอยู่ทางเทิงพูบ่เป็นหยังอ่าอันนี้แล้วเขาจะอันนี้หามขึ้นว่าอากาศเทิงนี่นี่ตัวนี้มันขวางทางเบิ่งค่ะอืมอืมบินเพิ่นอ้าวหามหามหามกาดดูมันจังบ่อันนั้นเฮาอืมอ่า
ได้ได้ เดี๋ยวมาไปจัด
โอเคบัดนี้เบิ่งสิอ่านเบิ่งอ้าวเจ้าผู้เป็นผู้อ่านอืม
อันนี้เจ็ดสิบคูณสองเมตรมีห้าวง
ไปไปนั่งอยู่ผู้ก็ได้อย่าได้เมื่อยขนองหันดอก
วงสองแสนห้า อันนี้ห้าสิบคูณเมตร
อืม
สองต้องมีหกวงว่าเมตรสี่สิบ
มาพี่ละมาจับกล้องอีไหม
เมตรสี่สิบคูณสองเมตรมีหนึ่งวงวงสี่แสน
นั่งอยู่พุ่น อืม
เปิดรวมเป็นเงินกับพอดีสามล้านหนึ่งแสนห้าสิบพัน
อืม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  เอาเอาเบิ่งมันนั่งอยู่เด้ออย่าน่ะเมื่อยขนองอันยับมาเห็นแล้วนั่งน้ำแน่แล้วก็เมื่อยวงยืนวง
เมตรเจ็ดสิบสองเมตร
อืมสองแสนห้า
ห้าวง
รวมเงินเพิ่นสามล้านหนึ่งแสนห้าสิบพันยังเหลือบล็อกแก้วบัดนี้
โอเคมื้อเช้าเที่ยวมามาเจอสองสองแก๊สเอา
เจ้าก็เสียมาให้ข่อยก็บ่เอามาเด้ออ่านเป็นบ่ล่ะ
เขาจะมาให้อยู่เขาจะเจ้าเอาอย่าตับเมื่อย
อ่ะ เอาข่อยโทรอยู่เด้เจ้าอะบ่นั่งข่อยว่าข่อยโทรไปข่อยบัด
แล้วพี่ แล้วไปถามมาดูว่าสามละเออสามร้อย
เออ
สามร้อย
บ่
เออเออเพิ่นบ่รู้สิก็บอกข่อยแล้วก็ข่อยก็เออมาเด้ออย่ามาพี่ล่ะมันไกลโพดเห็นอยู่บ่เห็นคนอยู่บ่บ่ยันว่าบ่เห็นคนสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเอาไพ่มาดึงเอาก็ยังเก้าไป
อ้าวเป็นตะยืมยืมได้เลย
ไพ่มาดึงไป หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ตัวเจ้าแรกดึงมาแล้ว
บ่โอ้ยผัวข่อยแล้วบ่เห็นเงินสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
จักลังอยู่
หืมสามอยู่แถวนี้หนึ่งสอง
ไม่อยู่บ่ใน
สาม สี่
โรดัก
ห้า
เจโน่ดีนะ
หก
ใจบ่
เจ็ด
ไปโพดไปลูกไปเมียโพด
แปด เก้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เอ้าปิดหลังแท้ๆมาหับเงินก็ได้โอ้ยนะ
แอดเข้ากล้องไปแอดเลย
เออบ่อยากเข้ากล้องวะ แล้วก็เมื่อกดเบิ่งเจ้าของ
เพิ่นบ่มีเมียเพิ่นยังมีสาวเห็นนี่นะ
อะยังไงเจ้ารับเลยให้เพิ่น
เอาเพิ่มเลยแสน
อ้าย
ไปกินน้ำกินใน
อ่าสามสามล้านกับหนึ่งแสนห้าสิบพันมันบ่
เจ้า
บ่ค่อยสิเอาแข้งขึ้นแล้วบัดนี้ อืม อีหล่ากำแพงเฮ็ดสีติงๆนี่แหละลูกเฮ็ดเบี้ยนๆมานำแน่เออจับเป็นบ่เออ เอาเบิ่งพี่
แอดยกโป้ทำแอดเลย
นับดังๆได้มันขาดบัดว่า ตามเคยนับนะพอดีอยู่
แล้วนับพอดีเห็นบ่
<laughs> แม่นบ่เจ้านับมันสิขาดว่ะ
สิบ
พออยู่บ่
เออ
อ่าตัวนี้ปลายมัน นับเบิ่งคือแหนบเลยอ่าก็ได้แหนบเดียวแล้วว่ะ
ยัง ว่า ได้
คิดว่าแล้วแล้วได้
นับไว้เลย
ก็ได้แหนบเดียวแล้วว่ะฮะ
นับไว้แล้วมันบ่นั่นเลย
แกมันขามบ่
เออ
ดีแล้วเนี่ย
นับจากสามรอบ
นับไปอีกมื้อนี้สิบเอ็ด
เออ
ส่งคอยไป
นับไปพอเก้า
อืม พอบ่ อ่าตัวนี้ปลายมัน
จ้า
อ่าตัวนี้ข่อยให้น้ำใจข่อยให้เจ้าเมื่อซื้อน้ำซื้อในกินเด้อ
จ้าขอบขอบใจหลายๆ
อ่าขอบใจคือกัน อืม มีหยังสิไปแว่ใหม่เด้อ
จ้าจ้า
โอ้
ดีใจ
ผู้ปิ้นไปเพิ่นแน่ปิ้นไปทางผู้ว้าผู้เดินทางปลอดภัยเด้อค่อยไปค่อยมาอย่าให้ไผแซงได้ บ่ให้ไผแซงเด้อ <laughs> แซงเขาโลด อืม อ่ะโอ้ยลูกสาวข่อยถือกล้องแข่งขาแข่งวัด <laughs> เพิ่นเก่งเด้ ป้าแต่หอยพากันอันมาแต่ไสมื้อนี้เบิ่ง
อยู่เรือนโดย
อ่าเบิ่งเอาให้ทางใส่ทางน้องมวยเออ
มาสวยแน่ อาบน้ำอาบใน อีหล่ามานั่งทางแม่บุญได้ลูก
เออ เออมาอยู่ทางกลางพี่เจ้ามันจังนั่นเบิด
แม่น
ว่าไม่มีตัวเดียวอืมให้ทางน้อง่มีเป็นตากล้องมัน
นี
อ่านเป็นบ่อีหล่ะ หึ อ่านเพิ่น
เอ้า นักเรียนจะได้ไปใส่หัวบัดนี้
<laughs> อ่าเรา เราบ่เข้าใจเด้ว่ามันคือหยังเนาะอ่านเป็นอยู่แล้วแบบนี้เนาะมวย
โดย
แต่บ่ฮู้อันนี้เราว่าเราบ่เข้าใจเด้
จำนวนเงินเด้บ่รู้
รวมเบิดเนาะไอ้วงน้อยนี่หก วงยืนนี่ห้าและตัวใหญ่มันอีกอันหนึ่งรวมแล้วผู้ดี สิบสองซ้ำกันกับทางเรือนน้องเมย์ใส่แบบเดียวกับเรือนน้องเมย์เลยบ่ได้ใส่ไม้กระหนอกกระแนง
โดย
เออใส่ไปเลยมีประตูห้องน้ำอันหนึ่งเราบ่ได้เอาประตูเหล็กประตูยางเราเอาอันนี้เอา
โดย แม่น
เออมันเผื่อมันแตกมันเพเราก็ได้เปลี่ยนออกสำบาย
โดย
รวมแล้วเบิดไปพอดีสามล้านหนึ่งแสนห้าสิบพัน
โดย
เดี๋ยวอั่นมื้อหน้าเดี๋ยวเราสิเอาบล็อกแก้วมาให้น้องเพิ่นลางเทื่อเราสิสั่งมานำปูนเลยถ้าว่าให้ปูนเพิ่นเอาปูนมาส่งหนึ่งโตนนี่แต่เพิ่นเอามานำปูนเลยก็ได้เนาะ
โดย
เออเพราะว่ามื้อนี้มาเป็นที่เรียบร้อยมีแต่รอช่างเพิ่นมาเฮ็ดบัดนี้
โดย
เออดีใจบ่อีหล่ะบัดนี้นี่มื้ออื่นนี่เข้าโรงเรียนบ่
ดีใจ บ่
เออมื้ออื่นก็ออกมาเล่นอีกคันดีใจเนาะ
โดย
อ่ามื้อนี้ไปทางใดแหน่แล้วมื้อนี้
มื้อนี้ก็อยู่เรือน อยู่น้ำ อาบน้ำ
อืม
ซักเครื่องปกติ ก็ว่าสิมาแต่เช้าแม่บุญบอก
อืมๆๆ
ก็เบิ่งโมงก็สิบเอ็ดโมงปลายคือเก่า
<laughs> ข้อยอืมข้อยก็มาฮอดอันช่วงที่ข้อยโทรหาเจ้าหั้นแหละเนาะ
โดย
อืม
ว่าสิมาแต่เช้าก็บ่พอได้มา
อืมๆๆ
อาบน้ำซักผ้าซักแพร อยู่น้ำแหน่
อืมอืมๆอะจั่งใดก็ว่ากันเนาะที่
โดย
เราได้แต่เจี้ยให้แหล้วเงินให้เพิ่นน่ะเด้อ่ามีแต่ให้ทางน้องหมวยเด้อล่ะเด้อขอบบุญขอบคุณไปทางพ่อสมศักดิ์อยู่เมกาพู้นแหละ
โดย โด
เออที่เพิ่นเมตตาเจ้า
โดย
ย
เด้อ
โดย น้องหมวยก็ขอขอบบุญขอบคุณทางพ่อสมศักดิ์ทางอเมริกาหลายเด้อ น้องหมวยก็ดีใจหลาย โดยขอให้พ่ออยู่ดีมีแรงให้ร่ำให้รวย ความเจ็บอย่าสู่ได้ ความไข้อย่าสู่มี ให้มีแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้าถาวรเด้อ ให้เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของทุกคนตลอดไป ให้พ่ออยู่ดีมีแรง ให้สุขภาพเข้มแข็ง อายุมั่นขวัญยืนเด้อ โดยร่ำรวยเงินคำหลั่งไหลเข้ามาเทมา พ่อเอามาให้น้องหมวยส่ำใดก็ขอให้กลับคืนไปหาพ่อร้อยเท่าพันเท่าเด้อ โดย สาธุ
โดยสาธุ
น้องหมวยก็ขอขอบบุญขอบคุณทางแม่บุญหลายๆเด้อ โดย ขอให้แม่บุญอยู่ดีมีแรงร่ำรวยเงินคำหลั่งไหลเข้ามาเทมา ให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อ
โดย
มีแต่ความสุขความเจริญเด้อแม่บุญเด้อ
โดยอาเจ้าก็ให้เป็นเด็กดีเด้อล่ะเด้อ
สาธุ โดย
โดย แม่น้องมวยก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อสมศักดิ์อยู่เมกาเด้อ
อืม
ที่มาเป็นสะพานบุญในมื้อนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างหลายๆก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อพ่อเด้อ ทานมื้อเช้าขอให้ไหลเข้ามาแลงสุขกายสบายใจ ขอให้มีพระคุ้มครองพ่อขึ้นเหนือลงใต้ ขอให้อยู่ดีมีแรงให้มีคนฮักคนแพง ให้อยู่มั่นขวัญยืนเด้อพ่อเด้อ ขอขอบบุญขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆคนก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเบิดสุผู้สุคน แม่น้องมวยก็ขอขอบบุญขอบคุณแม่บุญนำผู้พ่อแม่ผู้ซื้อดินให้ ก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเบิดสุผู้สุคนเด้อแม่บุญเด้อ แม่บุญก็คิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น
โดย
ขอให้สุขภาพแข็งแรงให้มีผู้ใหญ่ใจดีมาฮักมาแพงแม่บุญให้ติดตามแม่บุญหรือว่า เอฟ ซี อยู่ทางใดก็ขอให้แม่บุญมีแต่ความสุขความเจริญในแม่บุญเด้อ
โดยสาธุ
ขอให้เฮงๆปังๆเด้อแม่เด้อ
มัก มักนาวจนแตกแม่หมวยอวยพรให้
โดย <laughs>
สาธุอาพรที่ประเสริฐก็กลับเกิดแก่พวกเจ้าคือกันเด้อน้องหมวย
โดย
โด
เด้อตั้งใจเรียนเด้อ
โดย
ย
ล่ะเด้อ
โดย
เออให้เป็นคนดีของผู้หลักผู้ใหญ่ที่เพิ่นเมตตาสงสารเฮาเนาะอ่าอีกบ่โดนก็แล้วดอกเออสิได้ออกมาอยู่เป็นหมู่น้องเมย์เออสิได้เอิ้นใส่กันเมย์เอ้ยตื่นแล้วบ่เออเทื่อพอได้เบิ่งได้แยงกันได้มา
โดย โดย
มื้อใดอยากไปนอนนำกันก็ไปใกล้ๆเดีย่ว
อยู่ใกล้อยู่ทัดกัน แม น
โดย
มาอยู่นำกันนี่ก็โอ้คักเลยเด้นี่
โดย โสดกับโสดนอนนำกันได้
อืม
มื้อใด
<laughs>
เหงาก็นอนนำกัน มานอนนี่หรือนอนพู้นก็ได้
บ่บ่เป็นหยังน้องหมวยเนาะเออได้น้องหมวยก็
โดย เพราะว่าเพิ่นก็น้องน้องเพิ่นก็บ่มีไผ
โดย
อีกอย่างหนึ่งก็ส่ำเดียวเนาะ
อืม
นอนนำกันก็คือสิม่วน
อืม
สาคิดว่า
คันไปนอนนำน้องเมย์ปะแม่แล้วบัดนี้เนาะเออ
แม่ก็บ่ย้านดอกอยู่กลางได้ปิดประตูแล้วก็บ่เป็น
<laughs> เออ อืม
มีมีพัดลมก็ไคแหน่เนาะ
หยัง เอ้า
<laughs>
<laughs> ก็น้องเมย์เอ้ย
เออ
ก็อดเอาหั้นแหละพัดลมก็
อืมน้องเมย์
เอาเรือนก่อนนี่แหละ
น้องเมย์ลึงแล้วเดี๋ยวนี้นอนผู้เดียวซุมื้อเนาะล่ะเนาะ
เรื่องแล้วเนาะ
แม่น
เออขออย่างเดียวก็คันอยู่ดีมีแรงอยู่ไสก็อยู่ได้
มันก็ แม่น มันก็สำบายเดะน้องเมย์เอ้ย
อืม
เราเคยอยู่ผู้เดียวก็เราก็อิสระเสรีเนาะ แบบค่ำมาก็ปิดประตูอยู่เข้าบ้านเข้าเรือนแล้วก็แล้ว
อืม
อันนี้มันก็กว้างแปลนบ่ได้เป็นตาย้านเดะ
โดย
คืนนี้แม่เฒ่านอนนำอยู่บ่ซะล่ะ
เมื่อคืนนี้บ่เพิ่นนั่งเฝ้า
เออ
เอ้า
นั่งเฝ้า <laughs> ใส่อันนั้นเด้ใส่
เลาเมือแล้วบ่บัดนี้
มื้อ
มาแล้ว
มื้อแล้วเพิ่นเมื่ออันนั้นเพิ่นอ่าบัดแลงก็นอนผู้เดียวคือเก่าน้องหมวยสิมานอนนำบ่
อ๋อ
มาแล้วแหละ
มาบ่ <laughs>
มามามา
อืมอ่าจั่งใดก็ดีใจนำเด้อเนาะรอแต่ทางช่างเพิ่นมาเฮ็ดบัดนี้เออให้ช่างเพิ่นโผเพิ่นแล้วทางเรือนแม่ตู้พันมาแล้วสิมาเฮ็ดห้องน้ำเพิ่นว่าเฮ็ดห้องน้ำให้สาวสนก่อนหรือว่าเพิ่นสิมาพี่ก็เออติดตามกันไปเบิ่งนำกันว่าทางช่างเพิ่นสิไปทางใดก่อนช่างน้อยเนาะบัดเวียกหลายเพิ่นว่าพวกมีเวียกมีงานเพิ่นก็อยากรับเฮ็ดช่างก็ได้
โดย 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 แม่น
บัดตอนบ่มีแล้วมันก็หาเงินหาคำยากอยู่บ้านเฮา
แม่นแม่เอ้ย
พวกมีไว้ก็รับไว้ก่อนเพิ่นว่าก็บ่ติเพิ่นช่างก็ได้เนาะ
เพราะว่าเพิ่นก็หลายทางไป ทางนั้นก็ถิ้มบ่ได้
ว่าแม่น ว่าทางช่างรถนี่ก็ทางผู้หลักผู้ใหญ่ก็มักเพิ่นแหน่
แม่น
เพิ่นเฮ็ดแบบเป็นกันเองสบายสบายมีหยังก็เว้าคุยกันได้อือก็เลย
โดย พอหลุดเพิ่นก็หลุดไปได้
<laughs> เพิ่นก็เฮ็ดไปแหล้วเฮ็ดเรือนเพื่อสิแล้วเป็นหลังพู้นแหล้วพู้หลังเรือนเจ้ามื้อนี้แฮ่งใหญ่พู้โอ้พู้เอิงเติงเลยบัดนี้อืมอากินข้าวกับหยังน้องหมวยมื้อนี้หือ
<chuckles>
กินข้าวกับไข่
ข้าวกับไข่โอ้ไข่มามาเป็นหลักเนาะแบบเดียวกับน้องเมย์เลยน้องเมย์ก็กินไข่ว่าจั่ง
โดย
ไข่นึ่งในกล่องซื้อมา
อืมยังเจ้าอยากย้ายย้ายๆมาพี่บ่จะเว้านะไว้หั้นสิเป็นหยัง
โดย ย้านเผื่อว่า
หือ
แบบว่าสิเอาไม้ไว้อยู่ อยู่กลางเลย
อื
เพื่อว่าแบบยันเด็กเด็กเด็กน้อย
เจ้าสิหามบ่ซะ
โดยสิหามกับน้องมวยและสิ
หามหามแม่ซะสิหามตอนนี้เลยบ่
และสิปกไว้
โอ
ซาคิดว่าแม่เอ้ย
้มันมีคนอยู่นี่ก็เออเป็นหยังหามมาเมียนปกไว้ก็ดีคือกัน
มีอยู่หัก ย้านเด็กน้อยเพิ่นหลิ้นอิหยังแม่แม่โดย
โอ้ ย้านเด็กน้อยขึ้นย้านเขาตกแม่นๆ
แม่นแม่น้องมวยคิดว่าสิว่าไว้
อ่า เพราะว่าเพิ่นเอาขึ้นให้เพิ่นก็เอาขึ้นให้เฮาส่ำนี้แหละ
กลาง โดย ย่อพี่ก็รู้
อืมถูกเอาคนนั้นมาปกไว้ก็ได้เพื่อเพิ่นจะได้มาเฮ็ดถ้าตังไว้ใส่อยู่ลูกเอาตังไว้ก็ได้ลูกเพิ่นปกไว้เพิ่นน่ะเย็นเด็กน้อยขึ้นไป
พี่ย่อมาเลยนี่
ทำเด็กน้อยขึ้นมันเจ็บเนาะ
ย่อมาไว้พี่ได้ตะปูนะมาสูงเพิ่นนะ
บ่ทำนี้ปกเลยปกแม่ ใหญ่เด้ออีหล่าเป็นตากล้องให้แม่เด้อ
ย่อไปลูก
เออเอาลงดูเอาลงโกนมันเอาลงทางมาเฮ็ดดูจับโอ้คือตีโอ้
ง่ายๆลูก
ไม่บอกไว้กันสุดแล้วไปตกมีสอง
เอาส่วนไม้มาเซ็งตีนมันลูก
ฮะ
โอ้ส่วนไม้อยู่คุยลูก
โอ้ย เอาขี้หินก็ได้
ฮะ
ก้อนดินใหญ่ก็ได้แค่ดินบล็อกนี่ก็ได้ลูก
ก้อนหิน ฮะ
ดินบล็อกนี่
เอามาเต็งลูก
บล็อกไว้ยันดินน้อยขึ้น
ว่าก็ได้เลย
โตแล้ว
ว่านั่นก็ได้
ว่าใกล้ทางเพิ่นมาเลยสิเอาอันดินมา
นี่ โอ้ได้ดอกน้องมวยเลยนะเจ้าเบาๆแป้ง
บล็อกนี่ได้ไหมก้อนบล็อกนี่ลูกอ่าเอาก้อนบล็อกทับเอาเด้อเออเด้อว่ายังได้กลับยังได้มากินอันนี้ฮะ
ไข่ไข่ไข่กับข้าวเหนียว
โอ้พอดีแล้วบุนั่งกินอยู่ผู้ลูกน้อยน้องเมย์น้องกันในบุญซื้ออันนั้นมาอยู่มื้อนี้
เลย
ซื้อตำมามื้อนี้น้องเมย์กรัมตำฮะ
ก็เห็น
เป็นยังลูกทับแม่ติดทางตีนเจ้าน่ะอีละ
ทางนี้
เอ๊ะทับแล้วนะโอ้โหเต็งไว้
แต่บ่ไปลูกอ่ะ
เออเออสั้นหน่อยลูก
ลงมาไหมลูก
อืมกันกันนั่นจ้ะตัวนอนน้องเนี่ยนอนเออได้แล้วค่ะมันบ่มีลม
แน่เค
นี่ปกสนนี่นะนี่เป็นเสียงพร้อมทุกอย่างเลยเด้บ่ ตาสร้างก็คือว่าได้บ่แล้วบ่
โดย
ใช้ใช้แกะมึงด้วยหาอย่างเงี้ยอันนี้
แก้แล้วนางไว้
โอ้ได้อาหารดีใช้ใช้
โอ้หนักหนัก
แก้ทั้งพุ่นเหรอวะ
เอ๊
นั่นแหละ พอจะคอย
ป้าแน่นโพด
บ่ได้กินเลย้
โอ เขาเขาใส่จับมันบ่ได้วะ
บ่ซื้อใช่ไหม
โอ้ ไข่
ไข
ส่องหน่วย
ไข่สองคนกับสองหน่วย
พอดีได้สี่
พูละพูละครึ่งป้าสาพูดแหละเดี๋ยวไปกินอยู่ตูบทั้งเฮือนน้องเมย์เนาะ
โดย
พากันนั่นพูดอย่าลืมเอาเมื่อถิ่มเด้อนั่นเด้ออย่าให้ไปถิ่มอยู่ที่เพิ่นได้นะจังใดคลิปนี้ฮะสิจบเพียงเท่านี้ซะก่อนพี่น้องไว้พอกันในคลิปหน้าเด้
โดย
อสำบายดี
สบายดี
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็มาเพิ่นมาส่งวงกบเป็นที่เรียบร้อยเนาะใส่สำคัญกับเฮือนน้องเมย์อ่ามาเป็นที่เรียบร้อยรอแต่ทางอันนั้นเพิ่นมาทางสร้างเนาะอาจังใดสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามเป็นกำลังใจให้คือเก่าเด้ออ่าเพราะว่าตอนนี้ทางเฮาก็รอแต่อาปูนมาเนาะสร้างเพิ่นยังไปเฮ็ดทางเฮือนแม่ตู้พันอยู่ตอนนี้โทรใส่เช้านี่เนาะอาจังใดสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาพระจากไปก่อนพ้อกันในคลิปหน้าขอบคุญขอบคุณไปทาง เอฟ ซี ทุกคนเด้อหรือว่าขอบคุญขอบคุณไปทางอ้ายสมศักดิ์เนาะที่ไว้วางใจน้องให้เป็นสะพานบุญให้ขอบคุญขอบคุณหลายๆให้อ้ายอยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาเนาะอ่ะอำลาพระจากไปแล้วพ่อแม่พี่น้องพ้อกันในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสำบายดี